ท่าเรือตอนนี้คือสมพรยศคือเทวดา
ใช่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 
ยิ่งกว่าไฮมิลตันโซเลสอีก
เออ
ซื้อไปนี่โคตรคุ้มเลย
พี่ตรงทีมชาติ
ต้องเรียก
มีโอกาสไหม
ต้องเรียกอันนี้ต้องเรียกอันนี้ confirm ต้องเรียกยังไงก็ต้องเรียก
อืม
อ่า
กำพล
แล้วก็กิติพงศ์
ชั่วโมงนี้สมพรยศ ขอโทษนะฮะ
ดูดีกว่า
ดูมาตรฐานกว่าสองคนนี้
อีกคนหนึ่งที่ควรชมคือสมพรยศ
อ๋อใช่
ประตูประตู
อุ้ยมีลูกเซฟด้วยรู้สวยๆอีกแล้วนะ
อืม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 
เห็นพี่แป้งโพสต์แล้วโอ้โหนี่
คุณแป้งโพสเลย คุณแป้งโพสเลยต้อง
คือแฟนบอลท่าเรือตอนนี้คือสมพรยศคือเทวดา
ใช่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 
ยิ่งกว่าไฮมิลตันโซเลสอีก
เออ
ซื้อไปนี่โคตรคุ้มเลย
แต่เขาช่วยได้หลายนัดแล้วนะ
คือ แล้วคือ
ช่วยเกือบทุกนัด
ผมถามพี่ธงหน่อยว่าพอซื้อมาแล้วใส่มือหนึ่งเลยเนี่ยเท่ากับว่ายังไม่ไว้ใจวรวุฒิเท่าที่ควรโดยใส่สมพรไปเลยไหมตอนที่แบบซื้อมา
เออ อืม
ก็แน่นอนก็คือส่วนหนึ่งก็ของเดิมเนี่ย ก็ดีอยู่แล้ว
อ่าใช่
อืม
แต่ว่าก็ยังมีพลาดบ้างอะไร
ใช่
วร
บ้าง
อืม
วุฒิ
คือการซื้อมาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ก็ซื้อกวินมาละ
อืม
อ่าใช่
ก็เอากวินมาลงแล้วแต่กวินก็ยังเจ็บ
อืม ก็เท่ากับว่าทุกปี ท่าเรือคุณแป้งต้องหาโกใหม่ตลอดมองหาตลอดถูกไหม
ใช่
<laughs> เออ
ใช่แต่ปีนี้ไม่แล้วล่ะ
อ่า
ปีนี้น่าจะหยุดที่สมพรนี่แหละ
สมพรยศน่าจะยาว
อ่า
เออเออเออ
น่าจะยาว
แล้วถ้ามองอ่ะในฐานะที่อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอย่างพี่ธงนะสมพรยศจุดเด่นน้องคืออะไรในมุมเราในมุมประตูเก่า
ความแน่นอน
อืม
ใช้กับความแน่นอนไม่
อืม
คือลูกที่ได้
อ๋อคือลูกที่ต้องเซฟ
แต่
ชัวร์
คือลูกแบบนี้มัน
อ๋อ
เขาเรียกว่า skill นะทักษะไม่ใช่เทคนิคนะมันกลายเป็น
อ่า อืม
skill ไปแล้วอ่ะมันเป็นความชำนาญ
อืมอืม อืม
อืม
คือลูกมาแบบนี้ก็มันต้องได้ก็คือต้องได้
อืม
ลูกแบบนี้ต้องได้คือต้องได้
อืม
ลูกมหัศจรรย์ก็ได้
อ่า
อ๋อโอเค
ก็คือแบบบางคนลูกมหัศจรรย์เซฟหายไปโป่งหมดแต่ลูกง่ายแม่งหลุดอะไรเงี้
อ่
ยแต่สมพ
เออ
า
รยศลูกพื้นฐานเนี่ย
อ่าตามนี้
100% แล้วเขาพัฒนาขึ้นติดตามเข้ามาตั้งแต่แขวนพระ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอันเดียวกันคนเดียวไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แขวนพระวิทยาข่าย
แขวนพระนั่นแหละ ตอนนั้นยังไม่ตอนนั้นยังไม่เก่งขนาดนี้โอ้โหตอนนั้นแต่ตอนนี้เก่งมาก
อ่า ครับ
อ่
เก่งมาก
คือน้องพัฒนาตั้งแต่พออยู่พอเป็นมือหนึ่งเมืองทองปุ๊บเนี่ยความผิดพลาดเริ่มน้อยแล้ว
า
ใช่
เออ
แต่พอเล่นท่าเรือตอนเนี้ยความผิดพลาดยังไม่เห็นนะ
ไม่มีเลย
ยังไม่เห็นนะ
อืม
บอกแล้วอันไหนที่ได้ต้องได้
อ่า
อ่า
โอเคเท่ากับมาตรฐานสูงแล้วก็ skill หรือว่าความสามารถเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย
แล้วอย่างเงี้ยพี่ตรงทีมชาติ
ต้องเรียก
มีโอกาสไหม
ต้องเรียกอันนี้ต้องเรียกอันนี้ confirm ต้องเรียก
ๆอืม
ยังไงก็ต้องเรียก
อ่า
กำพล
แล้วก็กิติพงศ์
ชั่วโมงนี้สมพรยศ ขอโทษนะฮะ
ดูดีกว่า
ดูมาตรฐานกว่าสองคนนี้
อ่
อ่า
คือลูกที่
า
คือสองคนบางมีลูก ควรจะรับได้บ้างแต่ก็มีพลาดบ้าง
อ่า
เออ
แต่สมพรยศไม่มีเลย
อืม
เนียนกริป
ไม่มีเลยกริป
เนียนกริปเนียนกริป
แล้วอีกคนหนึ่ง ปฏิวัติคำไหมที่อยู่เมืองทองก็ดีขึ้น
ดีแต่พี่เชื่อว่าสมพรยศดีกว่า
อืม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 
อ่าโอเค